สวัสดีครับเพื่อนๆชาว My Console Game วันนี้ผมได้อุปกรณ์ชิ้นหนึ่งนะครับ นั่นก็คือ 3G 4G Router นะครับ เราสามารถที่จะทำการ config NAS server จากอุปกรณ์ชิ้นนี้ เขาก็จะบอกเลยนะครับว่าอุปกรณ์ชิ้นนี้มี IP address เป็นอะไร มี username password เป็นอะไร ถ้าเรามี USB flash drive นะครับ ก็เอามาเสียบเข้าที่ด้านข้างตรงนี้เลย ซึ่ง USB flash drive ตรงนี้ก็เป็น NTFS นะครับ เป็นไฟล์ชุดเก่าที่ผมเคยมี แล้วก็สายแลนจากเครื่อง PlayStation 2 ของเราทำการเสียบเข้าไปครับ อย่างที่ผมพูดไปนะครับว่า User กับ Password ก็เป็น Admin ครับ เวลาเราจะใช้งานนะครับ อุปกรณ์ชิ้นนี้เราจะต้องทำการเสียบ Micro USB Power เข้าไปครับ เดี๋ยวผมเปิดเครื่องนะครับ ตรงนี้เราเปิดเข้ามาแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับวิธีการตั้งค่านะครับ ไปดูพร้อมกันนะครับ IP address เลือกเป็น static นะครับ ในคลิปนี้ผมตั้งไปเลยว่าเป็น 192.168.100.20 นะครับ ตรง SMB server ให้เราตั้งเป็นที่ IP address นั่นก็คือ 192.168.100 แล้วก็.1 นะครับ ถัดมานะครับ ตรงที่แชร์เนี่ยนะครับ ให้เราตั้งคำว่า media นะครับ ส่วน user แล้วก็ password นะครับ ให้ตั้งเป็น admin แล้วก็ admin หลังจากนั้นก็ทำการกดโอเค แล้วก็ทำการเซฟไว้เลยนะครับ ง่ายมากจริงๆ พอเรากด back กลับมานะครับ ตรงนี้ผมยังไม่ได้ทำการตั้งค่าให้เป็น auto download นะครับ แต่จะใช้การกดปุ่ม X นะครับ เพื่อทำการ start device ใน SMB จะมีการ list ไฟล์ออกมาให้เป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับผม USB flash drive นะครับ เป็น NTFS นะครับ แล้วก็สามารถที่จะเมาส์เข้ามาใช้งานผ่านระบบ SMB กับเครื่อง PlayStation 2 ได้เลยนะครับ เพื่อนๆครับดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ในคลิปนี้ก็คือการโหลด Title Movie นะครับ จาก USB Flash Drive เราสามารถจะดูได้เลยว่า Movie จะกระตุกหรือไม่กระตุก แล้วก็การ transfer ข้อมูลผ่านสาย LAN SMB ไปที่เครื่อง PlayStation 2 นะครับ สามารถที่จะรันได้ไม่มีปัญหาหรือเปล่า ก็ดูจากคลิปในที่เปิดอยู่ตรงนี้นะครับ จากที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ เปิดมานี่ก็เรียกได้ว่าไม่มีการกระตุกเลยนะครับ ก็คงจะต้องตอบได้เลยว่าตัวอุปกรณ์ 3G 4G ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ สามารถที่จะรันไฟล์ PlayStation 2 ISO เข้าตัวเครื่องได้โดยไม่มีปัญหาเลยนะครับ ถ้าเป็นการใช้ USB Flash Drive เสียบที่หน้าเครื่องเกม Soul Calibur 3 ไม่มีทางที่จะรันผ่าน Movie โดยที่ไม่กระตุกได้เลยนะครับ ก่อนหน้านี้ผมอาจจะทำคลิปเกี่ยวกับการใช้อุปกรณ์ตัวอื่นมาทำเป็น NAS Server นะครับ แต่ว่าในคลิปนี้ 3G 4G ตัวนี้เรียกว่าได้ว่าง่ายสุดๆนะครับผม เดี๋ยวเราไปลองเกมอื่นกันดูนะกันนะครับ เกมนี้อาจจะเป็นเกมชอบของหลายๆคนเลยนะครับ แม้ว่าในภาคถัดๆมาหรือว่าในหลายๆปีถัดมาจะไม่มีการทำเกมนี้ออกมา 3G 4G Router ตัวนี้นะครับ ดีมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ ถ้าใครอยากได้ก็ กดเลยครับ ผมบอกได้เลยว่าดีจริงครับ เห็นไหมครับ ดูในคลิปนี้ได้เลยนะครับ คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ เป็นเรื่องของการ test ในกรณีที่ test นะครับ มันก็จะออกมาในแบบนี้แหละครับว่า อาจจะมีความยาวในวิดีโอมากสักนิดหนึ่งนะครับ โอเคครับ เพื่อนๆครับก็ สรุปได้เลยนะครับว่า อุปกรณ์ชิ้นนี้นะครับ มันเป็นอุปกรณ์ที่ ออกแบบมาสำหรับใช้งานอีกอย่างหนึ่ง แต่ว่าเราเอามาประยุกต์ใช้งานอีกอย่างหนึ่งได้ สมบูรณ์แบบเลยนะครับ ใช้งานกับเครื่อง PlayStation 2 ผ่านสายแลนทำ NAS Server นะครับสำหรับท้ายคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมคลิปนี้ตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ สวัสดีครับ